โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน ก็ช่วงนี้นะคะมีหลายคนเดินทางมาประเทศฝรั่งเศสเพื่อที่จะมาจดทะเบียน แล้วก็มีคำถามเยอะนะคะ หรือว่าติดปัญหาเกี่ยวกับการเตรียมเอกสารแปลเนาะวันนี้เจนก็เลยอยากจะมาอธิบายให้ฟังแบบเคลียร์ๆนะคะว่าสำหรับใครที่กำลังเตรียมเอกสารเพื่อที่จะนำไปใช้นะคะนำไปใช้ที่ประเทศฝรั่งเศสนะเป็นเอกสารโดยเฉพาะเอกสารราชการเนี่ยเราจะต้องเตรียมเอกสารยังไงให้มันใช้ได้จริงๆ หลายๆคนเนี่ยก็ใครที่เคยไป search ดูข้อมูลต่างๆของคนที่เคยไปมาแล้วนะคะก็จะเห็นว่าบางคนก็มีปัญหาเนาะแบบเอาเอกสารแปลไปทุกอย่างแล้วนะคะปรากฏว่านำไปใช้ไม่ได้เพราะอะไรนะเดี๋ยววันนี้จะจะมาไล่ให้ฟังเลยนะคะว่าสิ่งสำคัญที่เราควรจะต้องดูนะคะหรือควรจะต้องปฏิบัติในการเตรียมเอกสารนำไปใช้ที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยคือยังไงเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะจะบอกก่อนว่าเอกสารแปลที่ใช้ในการยื่นขอวีซ่านะคะหรือว่าเอกสารแปลที่นำไปใช้สำหรับการจดทะเบียนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะเอกสารที่เราใช้ยื่นขอวีซ่าเนี่ยจริงๆเราจะใช้เป็นภาษาอังกฤษก็ได้หรือภาษาฝรั่งเศสก็ได้ซึ่งส่วนมากเนี่ยเจนจะแนะนำว่าไม่ต้องไปเสียเงินเยอะก็คือเราไปคัดสำเนาภาษาอังกฤษนะที่ ที่เขตหรือว่าอำเภอที่เราอยู่ได้เลยนะคะตอนนี้เขามีบริการให้เราคัดได้แล้วซึ่งราคามันจะอยู่ที่สิบหรือว่ายี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นสูติบัตรบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะใบมรณะเป็นแบบเอกสารราชการทุกอย่างเลยเราไปคัดมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็แค่นำไปรับรองสำเนานะคะรับรองนิติกรราคาก็จะตกอยู่ที่ประมาณสองร้อยบาทนะคะซึ่งตอนนี้เราไปรับรองสำเนาได้เลยนะคะที่สถานีรถไฟฟ้าคลองเตยก็คืออันนี้ง่ายที่สุดสำหรับใครที่อยู่ในกรุงเทพเนาะ ทีนี้ เอกสารบางคนเนี่ยก็คิดว่าเออการเตรียมเนี่ยมันก็น่าจะคล้ายๆกันนะคะก็ทำเหมือนกับการเตรียมเอกสารตอนที่ไปยื่นวีซ่าเลยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เอกสารที่จะใช้จดทะเบียนเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะต้อง strict เยอะขึ้นนะคะเรื่องของอะไรบ้างคือหนึ่ง เอกสารจะต้องแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสทุกตัวนะคะเขาจะไม่ได้รับเป็นภาษาอังกฤษนะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องนำไปแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสและจะต้องนำไปแปลกับคนที่ได้รับการรับรองจากสถานทูตนะคะเขาก็จะมีรายชื่อนะคะของนักแปลที่ได้รับการรับรองจากสถานทูตด้วยเดี๋ยวเจนจะแนบลิงก์นะคะไปใต้คลิปนี้ด้วยว่าเออ เออเราจะต้องให้ใครแปลได้บ้างจึงจะถูกต้องนะคะหลังจากนั้นเนี่ย ก่อนที่จะนำไปแปลเนี่ยก็ต้องอย่าลืมนะคะนำสำเนา ของภาษาไทยเนี่ยไปรับรองนะไปรับรองสำเนาที่กระทรวงการต่างประเทศก่อนนะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ทำตรงนี้ด้วยไงคือเหมือนกับ Copy อ่ะสมมติว่าจะเอาสูติบัตรเอาไป Copy เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาไปแปลเลยนะคะแต่ว่าลืมเอาไปประทับตารับรองสำเนาก่อนนะคะว่าสามารถใช้ได้ที่กระทรวงการต่างประเทศอันนี้เป็นกฎข้อแรกเลยที่เราจะต้องทำนะคะพอเราได้รับสแตมป์รับรองสำเนาปุ๊บเราจึงจะนำตัวนี้ไปแปลแล้วก็อย่าลืมว่าจะต้องแปลโดยบุคคลที่ได้รับการอนุมัติจากสถานทูตเท่านั้นนะจึงจะใช้ได้นะคะหลังจากที่แปลเสร็จแล้วก็ยังไม่ถือว่าจบขั้นตอนนะเราจะต้องนำไปรับรองกับ ใบแปลตัวนี้นะคะที่สถานกงสุลที่สถานกงสุลฝรั่งเศสด้วยนะคะเป็นการรับรองว่าเฮ้ยเอกสารแปลตัวนี้ใช้ได้จริงๆเขาก็จะตรวจสอบดูด้วยนะคะว่าเออนักแปลโอเคไหมนะคะมีใบมีการรับรองจากกระทรวงการต่างประเทศไหมต่างๆเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นสามขั้นตอนหลักๆนะคะที่ทุกคนจะต้องให้ความสำคัญนะเพื่อที่จะให้เอกสารแปลของเราเนี่ยใช้ได้ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะแต่ว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็คือไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนเนาะบางทีเราบินมาเลยแล้วก็แบบเฮ้ยทำไงดีแบบว่าเราอยากจะมาจดทะเบียนแต่ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยเนี่ยนะคะสำหรับใครที่แบบคิดว่าอยากจะมาเตรียมเอาที่นี่นะคะถามว่าเราสามารถมาติดต่อ กงสุลที่นี่ได้ไหมนะคะก็คือ คำตอบก็คือขั้นตอนแรกนะคะการที่นำสำเนาภาษาไทยเนี่ยไปรับรองที่กระทรวงการต่างประเทศอันเนี้ยเราต้องไปทำที่เมืองไทยนะคะไปทำที่เมืองไทยเสร็จสองขั้นตอนถัดมาเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาทำที่นี่ได้สองขั้นตอนถัดมานั่นก็คือการนำเอกสารหรือว่าสำเนาที่ได้รับการรับรองแล้วนะคะมาแปลกับนักแปลที่ได้รับการรับรองจากสถานทูตเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาก็มีการบริการนะคะการแปลหนังสือจากภาษาไทยเป็นภาษาฝรั่งเศสแล้วก็มีนักแปลที่อยู่ที่ฝรั่งเศสเลยนะคะก็จะอยู่ตามเมืองต่างๆตามเมืองใหญ่ๆนะคะไม่ว่าจะปารีสลียงมาร์เซย์เนี่ยก็จะมีรายการเลยนะคะว่าคุณควรจะต้องติดต่อใครนะเพื่อที่จะไปแปลเอกสารเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คือเราไม่จำเป็นต้องแบบนัดกันแบบเหมือนต้องมาเอาเอกสารแบบ ให้กันอย่างนี้ก็ก็สามารถแปลได้ง่ายๆค่ะคือเราสามารถที่จะส่งเอกสารทางอีเมลแล้วก็ให้เขาช่วยแปลแล้วก็นัดรับกันหรือว่าส่งทางไปรษณีย์ก็ยังได้นะคะก็อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนที่สองนะถ้ากรณีที่จะเอาเอกสารมาแปลที่นี่นะคะก็สามารถทำได้เช่นกันแล้วก็ขั้นตอนที่สามก็คือการติดต่อกับสถานกงสุลนะคะเพื่อที่จะรับรองว่าใบแปลนี้ใช้ได้เนี่ยอันนี้เขาก็มีบริการนะคะที่สถานกงสุล ไทยที่ที่ปารีสเนี่ยก็ลองมาแล้วก็มาติดต่อทางนี้ดูก็ได้ถ้าเกิดกรณีที่ไม่มีเวลาจริงๆนะคะที่จะเตรียมที่เมืองไทยแต่เจนอยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดเรามีเวลานะคะไม่ได้ว่าต้อง รีบเร่งอะไรเนี่ยเจนว่าเตรียมให้เสร็จตั้งแต่อยู่เมืองไทยก่อนแล้วค่อยเดินทางมาที่นี่จะดีกว่า แต่ถ้าเกิดเราไม่แน่ใจว่าเอกสารแปลทุกอย่างที่เราได้รับรองทุกอย่างเนี่ยยังไม่มั่นใจว่าจะใช้ได้คือกลัวนะคะว่าเอ้ยเราต้องมาเดินทางกลับเมืองไทยอีกแล้วก็ต้องเดินทางกลับมาใหม่เนี่ยถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ยอย่างน้อยคือเอาเอกสารไทยนะคะที่มีการรับรองจากกระทรวงการต่างประเทศติดมาด้วยนะคะเอาติดมาด้วยแล้วแบบจะได้มาติดต่อทำเรื่องที่นี่ต่อไปได้นะคะ อันนี้ก็อยากจะมาแนะนำประมาณนี้สำหรับใครที่กำลังงงกับการเตรียมเอกสารหรือว่าการแปลเอกสารอยู่ ก็ มีหลายคนนะคะที่ยังเข้าใจผิดเรื่องของการเตรียมเอกสารวีซ่ากับการเตรียมเอกสารในการไปจดทะเบียนนั่นเองนะคะ แล้วก็ใครที่แบบอยากจะขอวีซ่านะคะในช่วงนี้นะคะในการที่จะเดินทางมาเยี่ยมคนฝรั่งเศสนะคะ อาจจะมาเยี่ยมเฉยๆก็ได้นะคะ เป็นไม่ว่าจะระยะยาวหรือว่าระยะสั้น ซึ่งระยะสั้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ วันนะคะ ไม่เกินนี้ ส่วนระยะยาวก็คือระยะเวลาเกินกว่า เก้าสิบ วันจนถึง หนึ่ง ปี ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้วีซ่านะคะ โดยเฉพาะวีซ่าเยี่ยมเยือนเยี่ยมแฟนเยี่ยมคนรักเนี่ยแล้วไม่รู้วิธีว่าจะทำยังไงให้ผ่านนะคะ อยากอยากมีคนช่วยนะคะในการออกเอกสารต่างๆ แล้วก็ช่วยทั้งกระบวนการนะคะในการขอวีซ่า แล้วก็รวมถึงช่วยในการเตรียมเอกสารฝั่งคนฝรั่งเศสด้วย อันนี้คือตอนนี้เจนก็มีบริการนะคะ ซึ่งจริงเปิดมานานแล้วคือ รับบริการขอวีซ่านะคะ ไม่ว่าจะวีซ่าเยี่ยมเยือนท่องเที่ยวนะคะ วีซ่านักเรียน วีซ่าทำงานก็ลองติดต่อมาได้นะคะ ปกติ rate ของเจนจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็คือช่วยเหลือตลอดกระบวนการเลยนะคะ คือผู้ คือผู้สมัครเนี่ยก็คือแค่เตรียมเอกสารที่จำเป็นนะคะ ที่เจนจะทำการสัมภาษณ์ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเข้าใจถึงโปรไฟล์ว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้ผู้สมัครคนนี้ผ่านได้นะพอเราเราเข้าใจกันแล้วนะคะ ว่าเราจะต้องทำแบบนี้นะคะ เราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง เราจะต้องเขียนจดหมายแนะนำตัวแบบไหนบ้างนะคะ จากนั้นเนี่ย คือตัวเจนเองจะเป็นคนออกจดหมายให้นะคะ เป็นคนช่วยเขียนอธิบายตัวตนของผู้สมัครนะคะ เป็นคนช่วยในการ convince สถานทูตได้นะคะ ว่าเหตุผลการเดินทางน่าเชื่อถือจริง ๆ หรือว่ามีทั้งเหตุผลของการกลับประเทศนะคะ แล้วก็ยืดพูดถึงเรื่องอาชีพนะคะ ต่างๆก็สามารถช่วยได้นะคะ ก็ลองติดต่อมาได้เลยนะคะ เหมือนจะเห็นน้องพลอยแวบๆนะคะ สวัสดีนะคะ น้องพลอยไม่ได้เจอกันตั้งนานแน่ <laughs> สบายดีใช่ไหมคะ ก็ช่วงนี้นะคะก็ยังโควิดอยู่ ถ้าเกิดใครที่ยังอยากจะมานะคะ เดินทางมาเยี่ยมแฟนเนี่ย จริงๆถามว่ามันเป็นช่วงที่เป็นโอกาสดีของเราหรือเปล่านะคะ สำหรับวีซ่าเยี่ยมเยือนเนี่ยจริงๆก็คือถ้าเรามีหลักฐานครบนะคะ เรามีหลักฐานครบ เรายืนยันความสัมพันธ์ได้อย่างแน่คือมั่นใจว่าความสัมพันธ์นี้ไม่หลอกลวงเนี่ย โอกาสผ่านสูงมากเลยนะคะ ก็เลยอยากจะมาให้กำลังใจทุกคนที่แบบไม่ได้เจอแฟนมานานแล้วนะคะ แล้วแฟนเดินทางมาหาเรา ไม่ได้เราอยากจะเดินทางมาหาแฟนอะแต่เราไม่รู้วิธีอะค่ะ เราไม่รู้วิธีว่าจะทำยังไงนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะ สวัสดีค่ะ Bonjour ค่ะ สวัสดีน้องพลอย ดีใจมาทัน <laughs> ขอบคุณค่ะ ดีใจเหมือนกัน คิดถึงน้องเปียจังเลย ได้ เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูกัน คือพี่ช่วงนี้ก็ยุ่งมากนะคะ มีคนติดต่อมา คนไทยเยอะเลยค่ะ ที่จะเดินทางมานะคะ มาส่วนใหญ่ก็คือจะมาหาแฟนมาหาคนรักนี่แหละ แล้วก็เดินทางมาจดทะเบียนกันเยอะแยะเลย นะคะ การเตรียมเอกสารมันก็ถามว่าจดที่ไหนง่ายกว่ากันนะคะ ระหว่างจดที่เมืองไทยหรือว่าจดที่ฝรั่งเศสคือ จริงๆแล้วเนี่ยของคนไทยคือถ้าเกิดพูดถึงเรื่องกระบวนการจดเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกัน แต่ว่าคือของคนไทยมันจะมีเรื่องของการขอวีซ่าไงนะคะการขอวีซ่าเนี่ยมันยุ่งยากนะเอาจริงๆดูไปดูมามันดูยุ่งยากกว่าการที่คนฝรั่งเศสมาที่เมืองไทย แต่ว่ามาจดที่ฝรั่งเศสเนี่ยมันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะคะ คือเรื่องของการทำนัดทำนัดกับทาง mairie หรือว่านายอำเภอเนี่ยแหละ ถ้าเราจดที่เมืองไทยเราก็จะจดกับสถานกงสุลเนาะเราไปจดที่สถานทูตแต่ว่าถ้าเรามาจดที่นี่ต้องไปจดกับนายอำเภอ ซึ่งเขาก็จะมีแบบวันเวลาว่างอะค่ะหรือว่ามีคิวที่ค่อนข้างยากอะที่จะลงได้อะ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็น challenge หนึ่งแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งส่วนเรื่องอื่นๆก็เหมือนเหมือนกันนะคะไม่ได้มีอะไรแตกต่าง สวัสดีนะคะ <laughs> กำลังกินอะไรอยู่ครับพี่แอร์ เย้ได้เจอน้องพี่แอร์นะคะน้องพลอย น้องพลอยสบายดีไหมคะ น้องพลอยสบายดีพี่พลอยสบายดีไหมครับ
พี่พลอยสบายดีไหมครับ
พี่แอร์ไปโรงเรียนแล้วนะ
ไปไปโรงเรียนแล้วนะครับ
อืมชอบโรงเรียนไหมครับพี่แอร์
ชอบค่ะ
<laughs> ชอบครับ สบายดีค่ะ
สบายดีค่ะ
อ่าแล้วแบบแฟนเป็นยังไงบ้างสบายดีนะคะทั้งคู่เลยเนาะแล้วแบบได้จะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ล่ะเนี่ยคราวนี้ ติดโควิดกันเนาะเก่งจังเลยพี่แอร์พี่พลอยชมนะลูก ตอนนี้กำลังกินสปาเกตตี้ <laughs> ง่ายๆ <laughs> นะคะ อืม ติดโควิดจะได้เจอกับแฟนเมื่อไหร่คะเนี่ยแล้วยังคุยกันอยู่ดีอยู่เนาะ <laughs> สบายดีกันทุกคนเนาะถ้าเกิดมีคำถามหรือมีอะไรพี่ช่วยได้นะคะถ้าสมมติอยากจะมาเที่ยวหรือจะมาเยี่ยมแฟนก็ติดต่อถามมาได้เลยนะคะ เนาะก็เป็นกำลังใจให้ โอเคนะคะ <laughs> ถ้ามีคำถามอะไรก็สอบถามมานะแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะดีใจมากเลยที่ได้เจออีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีนะคะ